อมรินทาราม ตั้งอยู่ณ เลขที่ 566/1 ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เรามุ่งมั่นในการสร้างสรรค์การศึกษาที่ดีที่สุดให้กับบุตรหลานของท่านเสมอมา การบริหารงานที่แข็งแกร่งคือหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนโรงเรียนของเรานำโดยท่านผู้อำนวยการ ดร.ภารดี ผางสง่า ผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่น และคณะรองผู้อำนวยการผู้มากประสบการณ์ได้แก่ ท่านรองผู้อำนวยการจุฑามาศ ทุวังควัฒน์ ท่านรองผู้อำนวยการชนนิการ สงวนไพบูลย์ และท่านรองผู้อำนวยการธนพล ใจดี รวมถึงทีมบริหารที่พร้อมสนับสนุนทุกมิติการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นคุณครูอัชรา เอี่ยมบำรุง ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ คุณครูพรใจ ด้วยตั้งใจ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนสองภาษา MEP คุณครูถาวร พบพืช ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป และคุณครูนิทรา ชินไพศาล ที่ปรึกษา ทุกท่านล้วนทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน คืออนาคตที่ดีที่สุดของลูกอมรินทร์ โรงเรียนวัดอมรินทาราม มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน แบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารทั่วไป เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และครอบคลุมทุกด้าน นอกจากนี้ เรายังมีการบริหารจัดการในระดับสายชั้น โดยมีคุณครูหัวหน้าสายชั้นคอยดูแล และบริหารจัดการอย่างใกล้ชิด เพื่อให้บุตรหลานของท่านได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง และเหมาะสมในทุกช่วงวัย เรามุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมทั้งด้านวิชาการ เทคโนโลยี และกิจกรรมที่หลากหลาย เราสอนทักษะการใช้ชีวิต เพื่อให้ลูกอมรินทร์ของเราไม่ใช่แค่คนเก่ง แต่ยังเติบโตเป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพของสังคม มีความสุขในการเรียนรู้ และพร้อมก้าวสู่โลกแห่งอนาคต เราเชื่อมั่นว่าความร่วมมือระหว่างบ้านและโรงเรียนคือหัวใจสำคัญของความสำเร็จของบุตรหลานท่าน ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ร่วมสร้างอนาคตที่ดีที่สุดให้กับลูกอมรินทร์ของเราไปด้วยกันครับ